สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องพีทผิงผิงนะคะ วันนี้นะคะพีทก็พามาเดินเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ ที่ชื่อว่า ทีไรออนนะคะ อยู่ที่เกาะเพชรนะคะ นี่นะคะ พี่ชอบซุ้มตรงนี้มากเลย ซุ้มเป็นดอกสีชมพู ดอกเฟื่องฟ้านะคะ แต่ว่าดอกมันก็จะโรยแบบที่พื้นเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นไกด์นะคะ ว่าข้างในนะมีอะไรบ้างนะคะ มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ตอนที่พีทมานี่เป็นช่วงประมาณช่วงเช้านะคะ เขายังไม่ได้จัดร้านกันนะ แต่ว่าพีทอยากพามาชมบรรยากาศก่อน คนไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ช่วงเช้าๆคืออากาศดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินเข้ามาแล้ว เข้าฟรีนะคะ เข้ามาข้างในแล้วรู้สึกแบบสดชื่น นี่นะคะ ทีไลออน ไดมอนด์ไอแลนด์ แล้วก็เดินเข้ามานะคะ ตรงนี้ อ่า นี่ก็จะเป็นไกด์แมปนะคะ ว่าข้างในสวนสาธารณะนี้มีอะไรบ้างนะคะ ใหญ่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาดูนะ พาชมบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะคะ ว่าเออมีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่พอมีโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาติดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มขายพวกเครื่องดื่มขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆของไทยนะคะ มาม่า ขนมจากไทย แล้วก็พวกชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ลองสั่งชามะนาวร้านนี้คือรสชาติเหมือนไทยเลยนะ แล้วก็ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาท สามพัน สามพัน เรียล อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทบ้านเราเนี่ยแหละ ก็ไม่แพง ไข่ต้มก็ สิบ บาท นี่ ตัวนี้เป็นตัวอะไร ใครรู้ช่วยบอกเม้นพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เม้นเข้ามานะคะ ก่อนหน้าคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ก็จะได้มีกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปให้เพื่อนๆดูต่อไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาแล้ว ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะ ร่มรื่นอยู่ อืม
អញសម្រេចអញនំអញសម្រេចចិត្តអត់ទៅ
ตอนที่พีทมานี้จะเป็นช่วงเช้านะคะ คือเขายังไม่ได้จัดร้านนะคะ จริงๆมันจะมีร้านแบบว่าขายอยู่ตามทางตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเพลงเปิดเสียงดังมาก ซึ่งถ้าเราเกิดว่าเรามาตอนเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเปิดเพลงอย่างเงี้ย แล้วเราอัดวิดีโอมันก็จะติดลิขสิทธิ์ พีทก็เลยไม่ ไม่ ไม่ได้ถ่ายช่วงตอนเย็นๆมานะคะ อืม นี่ก็จะเป็นแบบร้านค้าตัวนี้ขายพวกวาฟเฟิล วาฟเฟิล แล้วก็พวกอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อ่า ใช่ ขายวาฟเฟิลนะคะ อืม ที่ร้านนี้นะคะ ร้านน่ารักมากเลย เป็นรูปเห็ด นี่แล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็เป็นสวนสาธารณะอะค่ะ ไว้พาสุนัขมาเดินเล่นหรือว่ามานั่งเล่นได้ ร่มรื่นอยู่ ในช่วงเช้าๆเขาก็จะมารดน้ำต้นไม้ เขาก็จะมีซุ้มอาหาร ซุ้มเครื่องดื่มนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทย นี่ เขียนว่าไทย น่าจะเป็นผัดไทยนะคะ แล้วก็ร้านนี้ อันนี้น่าจะเป็นพิซซ่าหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นอาหารแบบอาหารกัมพูชา แล้วตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นแบบเป็นลานเบียร์นะคะ เขาก็จะขายแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขายพิซซ่า ขายสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ห้าดอลลาร์ บาร์บีคิว ห้าดอลลาร์ต่อเหยือก นี่ค่ะ ตอนเย็นๆก็คนก็จะมานั่งฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถบัสสองชั้น ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นมินิกอล์ฟอะค่ะของเด็กๆ ให้เด็กๆมาเล่น ขายเบียร์นะคะ สามฟรีหนึ่ง อันนี้เป็นสนามกอล์ฟสำหรับเด็กๆ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คือก็เด็กๆก็จะมาเล่นกันเยอะนะ ช่วงเย็นๆ ตรงนี้ขายไอศกรีมนะคะ เครื่องดื่ม แล้วก็เช่าลูกกอล์ฟได้ที่ตรงนี้นะคะ สามดอลลาร์เป็น ตรงนี้ก็เป็นลานแบบลานอเนกประสงค์อะค่ะ ที่เขาแบบเอาไว้ทำกิจกรรม รำหรือมีกิจกรรมอะไรเขาก็จะมาทำกันตรงนี้ เพราะว่าพี่เคยมาคือเห็นเขามาซ้อมแบบรำซ้อมเต้นอะไรกันตรงเนี้ย อืม ลานกว้างมาก สวนสาธารณะส่วนใหญ่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพวกชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่เลยนะ ที่พีทมาเดินส่วนน้อยนะ ที่จะเป็นคนกัมพูชานะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ นี่เฉพาะวันเสาร์ก็จะมีเด็กๆมา บางทีชอบที่นั่งตรงนี้มากเลย มันแบบแลดูแบบเป็นแบบบ้านๆดีอะ เป็นจาก สวยนะตรงนี้ ถ้าใครที่มาเที่ยว เกาะเพชรนะคะ ก็แนะนำให้มา ที่ ทีไลออนได้นะคะ สวนสาธารณะตรงนี้ก็โอเคนะ พูดถึงนะ มานั่งเล่นนั่งชิล บรรยากาศโอเค ยิ่งตอนเย็นๆนี่คือแบบร่มรื่นดี แล้วก็มีเพลงฟังอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วบางทีบาง วันบางอาทิตย์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีกิจกรรมเหมือนแบบคล้ายๆถนนคนเดินนะคะ ก็คือเหมือนมีการเอาอาหารเอา ของมาขายอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่พีทมาตอนก็เคยมาเดินนะ มันก็มีเสื้อผ้า มีอาหาร มี gift shop มีของเบตเตอร์เลตมาขายตามทางที่เราเดินเนี่ยแหละค่ะ แต่ราคาก็จะสูงกว่าเมืองไทยอยู่นะ ประมาณ สองถึงสาม เท่าเลย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของไทยนะ ที่พีทเห็นนะ อืม มาตอนเช้าก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ อันนี้จะเป็นร้านกาแฟนะตรงนี้ เป็นร้านกาแฟ ก็จะเป็นแบบสวนให้เราเดินให้เรานั่งเล่น เขาก็จะมีที่นั่งให้เรานั่งตามทางนะคะ หรือว่าคนไหนแบบที่ชอบมาถ่ายรูปก็สามารถมาถ่ายได้นะตรงนี้ พอร์เทรตก็โอเคอยู่นะ แต่บางบางต้นไม้บางตรงที่มันก็แบบ มีตายๆบ้างนะมันอาจจะน้ำน้ำลดไม่ถึง <laughs> เพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลยอะ ร้อนจริงๆ คือพีทมาช่วงเมษานี่คือแบบร้อนสุดๆเลย มันก็พาเดินรอบๆนะคะ ใครนะคะที่เคยไป ที่นี่นะคะ ก็มิ้นพูดคุยกันได้นะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือพีทมาในเดือนเมษายนนะคะ ปี สองพัน ยี่สิบสาม นะคะ ทีไลออนไดมอนด์ไอแลนด์นะคะ เป็น park มันมันเป็น park ที่พีทอยู่ใกล้ๆตรงที่พีทพักอะค่ะ สามารถเดินมาได้แค่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็คือถึงเลย ตรงเนี้ย อืม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ สถาปัตยกรรมงานศิลปะอะไรประมาณนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> พี่ก็อ่านไม่ออก อันนี้จะเป็นภาษากัมพูชาพี่อ่านไม่ออกนะ ดอกไม้ก็เป็นดอกดอกชบา คล้ายๆบ้านเรา อืมพี่ชอบนกตัวนี้มากเลยมันน่ารักดี มันเป็นแบบ หัวใจ นี่ค่ะ ใครนะคะที่แบบว่าเอออยากมานั่งเล่นพักผ่อนอะไรเงี้ยก็แนะนำนะคะให้มาตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ยังไงพีก็ฝากติดตามช่องพีทพิงพิงด้วยนะ แล้วยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพีทจะพาไป ชมอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับทุกคอมเมนต์เลยนะคะ พีก็จะ ทำคลิปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะ มาได้นะคะ ตรงนี้เป็น park park ฟรีเลย เข้าฟรีนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบช่วงเย็นที่เขาแบบมีกิจกรรมนะคะ เขาก็เริ่มมาตั้งร้านขายสินค้ากันแล้วนะ นี่ แล้วก็จะมีพวกแบบคุกกี้ มีพวกงานศิลปะ อันนี้จะเป็นพวกแบบสื่อการสอนที่เขาเอาของรีไซเคิลมาใช้นะคะ นี่ คุณ ชาวต่างชาติคนนี้ เป็นคนมาขาย นี่นะคะ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ที่แบบคนเริ่มมาตั้ง ร้านกันแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องพีทผิงผิงด้วยนะคะ